สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Santa Gift Rush Santa Gift Rush Santa Gift Rush ของขวัญของ Santa งบ 12K bet 100เอ้ยไม่ใช่ bet 90 ไปครับ ไปกันแบบ เหมือนเดิมสไตล์ผมนะรวดเร็วทันใจ เฮ้ย free game มาเลย โอ้โห ว้าวด้วย แม่งกวนตีน free game มา ได้อะไรวะ อันนี้ mystery ใช่ป่ะ กวางแตก ไม่แตก180น่าเกลียด งบ 12K ขอบวกสัก 3K ก็พอใจละเกมแบบนี้ ไม่เคยแตกเกมแบบนี้เลยนะ ผมมองว่ามันแบบเบาอ่ะ มันไม่ค่อยหนักหน่วง ถึงรถไฟมา รถไฟมา ฟรีเกม เอาอีกแล้ว กวาง เฮ้ย แตก เฮ้ย 5 ตัวเหมือน จะเลขวิ่งช้าว่ะ 3,700 เออ พอใช้ได้ 40 เท่าโดยประมาณนะเมื่อกี้ 9436 ใช่เลย 40 เท่า ตึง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  เท่าทุนครับตอนนี้ มีเกม นั่นแหละ จัดไป แตกสิครับ รออะไร จะได้เลิก วายใหญ่ๆใหญ่จริง 4,000 มา ใหญ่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  ไม่ชนะ ไอ้บ้าเอ้ย ใหญ่ใหญ่ไอ้ โชว์ ไม่แตก โอ้โห วายเต็มจอ เอ้ย ได้ของขวัญ ใช่เปล่าวะ 2,700 เอาเรื่อง รอบสุดท้าย จึงตัว A เบาๆไป เสียดายมา 1,200 แต่ก็ พอใจ เนอะมันไม่ค่อยแตกเท่าไหร่หรือดวงผมไม่ดีไม่รู้ เอาหมุนให้เหลือ 20,000 แล้วกันเสือไม่เข้า เอา ฟรีเกมซ้อนไปดิ กวางอีกแล้ว อ้าว แต่ก็แตกอยู่ อ้าว เพิ่มมาอีก 2,700 กดทีนึง เผื่อมา กดอีกทีนึง ทีนึง ทีนึง โอเค เอ้ย 45 โอเค พอละแยกย้ายครับ ไปมาบวก10,000 กว่าเฉย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ